โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงความแตกต่างของเจเนทุบสายคริกับสายเจาะนะครับ ว่ามันมีจุดดีจุดด้อยต่างกันยังไงเนาะ โดยเราจะมาเริ่มกันที่สายครินะ สายคริ สายคริ จุดเด่นของสายคริคือ ข้อแรก หนึ่ง จุดเด่นสายคริข้อแรกก็คือมันเป็นสายหลัก สายหลัก เป็นสายหลักนี่ดียังไง เป็นสายหลักก็ดีตรงที่ว่า ไอตัว stat ในในเงาเนี่ยครับ มันจะ support นะทำให้เราหาค่า stat จำเป็นใช้เกี่ยวกับ damage ของเราเนี่ยได้ง่ายนะ ทั้ง cri ทั้ง cri damage ตรงนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> อ่าไอ final cri ตรงนี้อีกเนาะ ด้วยความที่มันเป็นสายหลักเนี่ย ก็ค่อนข้างจะการันตีได้ว่ามันจะได้รับการ support ต่อยาวๆใน skill patch หน้า รวมถึง skill ที่ตอนนี้ก็ยัง bug อยู่ที่เป็นผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายอย่าง Mandragora Howling นะ อืมมันก็มีโอกาสได้รับ buff สูงกว่านะครับ ด้วยความที่มันเป็นสายหลักนะ บางทีเขาอาจจะปรับให้ skill นู่น skill นี่ cri ได้อะไรเงี้ย พอเป็นสายหลักอ่ะเราจะค่อนข้างยืนพื้นได้มากกว่า อันนี้คือจุดเด่นข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองก็คือ จุดเด่นข้อที่สอง ตีมอนแรง โดยธรรมชาติพื้นฐานนะครับ เวลาเราไปเก็บเวลด้วย Alchemist ทุบเนาะ สิ่งที่เราจะใช้ในการเก็บเวลมันจะเป็น Impulsive Slash อยู่แล้ว ก็คือ skill นี้ ซึ่ง Impulsive Slash เนี่ยครับ ของสายคริอ่ะมันจะแรงกว่าของสายเจาะ โดยค่ามาตรฐานเลยครับ Impulsive Slash สายคริจะแรงกว่าสายเจาะ แต่ว่า damage สายเจาะเนี่ย มันมาจากไหนเนี่ย ดียังไง เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงสายเจาะทีหลังเนาะ ผมจะไม่พูดถึงตรงนี้นะ ก็คือ สายคริเนี่ยครับ จะตีมอนแรง ด้วยความที่ปั่นแรงนะ ก็จะตีมอนแรง ต่อไป เป็นเรื่องเกี่ยวโยงกับเมื่อกี้ ก็คือ ล่าบอสง่าย ถามว่าล่าบอสง่ายยังไง ด้วยความที่ว่าไอสายคริเนี่ยครับ มัน มันแค่ตีอ่ะ มันแค่กดคลิกขวา ก็คือผมเล่นใน แอล ดี เนาะ ไอผมเล่นในคอมเนาะ กดคลิกขวา มันก็จะกดตีเนี่ยแค่กดตีเนี่ย แค่กดตีธรรมดาเนี่ยครับ damage มันมาแล้ว คุณไม่ต้องไปสนใจอะไรเลย คุณแค่กดตีธรรมดา damage มันมาแล้ว ผิดกับสายเจาะที่เขาจะต้องแบบว่าเก็บ stack War Axe ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถ ใช้เงา Anesthetic ตัวนี้ได้ เพื่อกัน damage บอสบางตัวที่มันแรงมากๆ แบบเกินเลือดเกินหลอดเลือดเราอะ แต่ยังไม่ยังไม่เป็นสองเท่าของหลอดเลือดเราอะบางทีเราจะรอดได้ครับ เงาเนี่ยช่วยได้พอสมควรเลยในการล่าบอสนะ ผมเลยมองว่า สายคริเนี่ย ล่าบอสค่อนข้างสบายกว่า มีความสบายในการล่าบอสค่อนข้างโอเค ต่อไปก็ ข้อที่สี่ เล่น sup ใน พี วี พี ง่าย ถามว่ามันเล่น sup ใน พี วี พี ง่ายยังไง เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่เราจะเล่นสาย cri แล้วใส่ของขาวครับ ถ้าเราใส่ของขาวเนี่ย มันจะเล่นง่ายนะ สาย cri อะ เนื่องจากมันมันเล่นกึ่ง sup แล้วเราสามารถใส่ของขาวเซตเจ็ดสิบได้เนาะ พอเราใส่ของขาวเซตเจ็ดสิบเนี่ยที่มันล้าง debuff ได้เนี่ย เราจะค่อนข้างวิ่งง่ายใน พี วี พี นะอ่ะไหนว่าของเจ็ดสิบนี่อ่ะอีตัวเซต Moonlight เนี่ย แต่มันก็เป็นแค่ข้อดีเล็กน้อยเท่านั้นนะ ต้อง mark ไว้เลยว่า แค่เล็กน้อย เก่งกว่าเล็กน้อย นี่อย่างนี้ มันจะเก่งกว่าในในการเป็น sup ใน พี วี พี แค่เล็กน้อยนะครับ ข้อบ่งใช้มันจะต่างกันนะ แล้วก็มาถึงข้อดีข้อสุดท้ายนะครับ ของสาย cri ในมุมมองผมนะ ก็คือลากไว้กลางจอใหญ่ๆเลย งู ใช่ครับ งู แค่งูเลย ก็คือสัตว์เลี้ยงงูนั่นเอง สัตว์เลี้ยงงูเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีมากๆนะ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมเอาเทคออกก่อน นี่ ตัวเนี้ยเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีมากๆนะครับ เพราะให้ค่า พี วี พี P damage bonus ที่จะทำให้เราตีแรงใน พี วี พี พี วี พี P bonus ที่จะเอ้ P bonus ธรรมดาที่ช่วยได้ Final Cri และยังให้ค่าป้องกัน P damage ที่ damage ส่วนใหญ่ใน พี วี พี เป็น P damage อยู่แล้ว ได้ทั้งถึกได้ทั้งแรง Attack Speed ก็ช่วยได้พอสมควรครับ ก็คือการที่เลี้ยงงูได้เนี่ยเป็นประโยชน์สูงมาก เพราะว่าค่า พี วี พี เนี่ยค่อนข้างหายากนะ ก็เลยผมเลยมองว่างูซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงฟ้าที่ให้ค่า พี วี พี เนี่ยค่อนข้างดีมากๆ อันนี้เป็นจุดเด่นที่สายครีมีนะ ต่อไปไปถึงจุดด้อยกันมั่ง จุดด้อยข้อที่หนึ่งที่ผมเลื่อนผิดนะ sorry อ่าหนึ่งจุดด้อยข้อที่หนึ่งของสายครีก็คือ damage แย่มากใน พี วี พี damage แย่มากใน พี วี พี ถามว่ามันแย่ยังไง ก็ด้วยความที่ข้อดีของมันก็คือไอ้นี่เนาะ ข้อดีของสายครีในในการตีมอนเนี่ยก็คือมันแค่ตีแล้วปั่นถูกไหม มันก็เล่นง่ายสบายทำอะไรก็สบาย กลับกันใน พี วี พี เนี่ยแหละครับคือข้อเสีย เพราะมันมีแค่ตีแล้วปั่น ถ้าอีกฝั่งหนึ่งวิ่งหนีจบ มอนมันไม่หนีเราไง มอนมันก็ยืนให้เราต่อยไปเรื่อยไม่ได้หนีเรา เราก็สบายดิ แต่คนใน พี วี พี เนี่ยเขาเดินหนีเราเราแย่เลยนะ เพราะว่าข้อเสียร่วมของ Alchemist ทั้งสองสายคือมันวิ่งช้า ถ้าคุณมีแค่ตีธรรมดาอย่างเดียวอะความหลากหลายในการทำ damage คุณน้อยมาก ฉะนั้น damage คุณจะแย่มากใน พี วี พี ยิ่งคุณเป็นคนที่แรงที่สุดในตี้ด้วย แล้วโดนฝั่งนู้นโฟกัสนะครับ คุณจะแทบเล่นไม่ได้เลย ถ้าคุณเป็นตัวที่ของแรงที่สุดในตี้ เขาจะโฟกัสคุณหนักมาก แล้วคุณจะโดนลากง่ายมาก อันนี้เป็นข้อเสียข้อแรกใน พี วี พี นะครับ ต้องบอกว่าเป็นข้อเสียข้อแรกของ Alchemist สาย cri เนาะ ทุบ cri ข้อเสียข้อที่สองก็คืออ่อนมาก อ่อนมากใน จี วี จี อันนี้คืออ่อนเลยใน จี วี จี นี่จะแบบอ่อนมากๆ เพราะว่ามันแทบทำอะไรไม่ได้เลย ด้วยความที่ตัวมันต้องวิ่งเข้าไปตีระยะใกล้ใน จี วี จี เนี่ย คุณจะโดนลูกหลงตายก่อนแล้ว ถ้าเกิดคุณของไม่แรงพอ มันค่อนข้างจะเหนื่อยมากนะ ในการเล่นน่ะ ก็คือ ผมแนะนำให้ใส่สองวิแล้วลง จี วี จี ไปเลยอะนะ แล้วก็แบบทำตัวเป็น support สักตัวหนึ่งอะก็คือมันจะไม่เก่งเท่าสาย สายเจาะใน จี วี จี แน่ๆ อืม ประมาณนี้นะ ต่อไปก็คือข้อเสียที่ผมนึกออกข้อสุดท้ายนะครับ ของสายคริ ก็คือ balance balance F คริยาก ถามว่ามัน balance final cri ยากยังไง ไอ้ค่า final cri เนี่ยครับ มันจะใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ ตามมอนตามอะไรอย่างเงี้ย แล้วด้วยความที่มันไม่ได้คิดเหมือนเจาะ final cri เนี่ย ถ้ามันเกินเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ final cri เราก็คือแบบเหมือนต้องใช้ตามตามตาม patch ไปอะนะ ซึ่ง การที่เราเลี้ยงงูเนี่ย ซึ่งมันได้ final cri เนี่ย จะทำให้ค่า final cri ของเรามันแกว่ง ถ้าเกิดงูมันเวล up หรือว่าเรา re-stat งูใหม่อะไรเงี้ย เราจะต้อง balance stat ใหม่บ่อย ไม่เหมือนสายเจาะที่เรา balance ครั้งเดียวแล้วมันเล่นได้ยาวเนาะ สายคริเนี่ยจะต้องค่อนข้างจะต้องอัปเดตตัวบ่อย จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนของในการ balance นู่นนั่นนี่บ่อย สลับไปสลับมาบ่อยนิดนึง ก็ไม่ได้เป็นข้อเสียที่ใหญ่มาก แต่ก็เพิ่มความน่ารำคาญให้ชีวิตนะ โอเคก็จบกันไปนะสำหรับสายครินะ ต่อไปเราจะไปพูดถึงสายเจาะกันมั่ง เริ่มจากจุดเด่นสายเจาะข้อแรกนะครับ จุดเด่นสายเจาะข้อที่หนึ่งก็คือ มันเวลเก่งมากถ้าของมันโหด เวลเก่งถ้าของโหด ถามว่าเวลเก่งถ้าของโหดทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แล้วสายคริล่ะ พี่บอกสายคริตีมอนแรงอ่ะ นั่นก็ต้องเก่งกว่าไม่ใช่มันในเมื่อมันตีมอนแรงกว่า ก็ใช่ครับ แต่ถ้าของคุณโหดมากๆ ถึงจุดหนึ่งอ่ะ สายเจาะที่มี skill Illusion Doping อันนี้อยู่เนี่ย ซึ่ง Illusion Doping skill เนี่ยคิดความแรงเป็นเจาะแล้วมีเงาบวกความแรงให้ด้วย ซึ่งค่อนข้างแรงมากเลยแหละ แต่มันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอ้ยมันแค่ ยี่สิบ INT คูณเองเนี่ย ซึ่งมันน้อยมากเว้ย เดี๋ยวผมให้ดูแล้วมันจะมีเงาอยู่ตรงนี้อีก นี่มันจะมีเงาอยู่ตรงนี้บวกความแรงมาอีกร้อย up ได้เนี่ยร้อยแปดเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยคุณ up ไปก็คือเหมือนประมาณ สี่สิบ คูณ INT อะไรเงี้ย ซึ่งมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage Impulsive Slash เว้ย เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage ปั่นแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าคุณใช้ไอเนี่ย แปะมอนทีเดียวตายอ่ะ คุณเวลโคตรไวเลยเว้ย เพราะมันคล้ายๆ Knight เผาเลย skill เนี่ย มันจะคล้ายๆ Knight เผาเลยครับ ถ้าเกิด skill นี้มันเด้งแปะแล้วมอนตายไปเลยเนี่ย คุณจะเร็วมาก คุณจะเวลแบบไวแบบปีศาจเลยอ่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นจุดเด่นข้อที่หนึ่งนะ ซึ่งเป็นจุดเด่นเล็กน้อยนะ ในความเห็นผม จุดเด่นข้อที่สองนะครับ อ่ะ damage มันโหดใน พี วี พี ครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันโหดยังไงเนาะ ก็ด้วยความที่สายเจาะเนี่ยครับ damage เราจะมาจากหลายส่วนเนาะทำให้เราเล่นได้หลายอย่างนะ ก็คือ เราสามารถปา Acid Terror ได้แบบโคตรแรง เพราะ Acid Terror มันคิดเจาะ skill นี้เราปาได้โคตรแรงเลยใน พี วี พี Demonstration เราก็จะปาได้แรงมากๆเหมือนกัน เพราะมันคิดเจาะเหมือนกัน Acid Bomb ที่สายคริไม่มีแม้แต่ความหวังที่จะใช้ได้ แล้วเป็น skill ระยะไกลแบบ burst ด้วย ก็ใช้ได้นะครับสำหรับสายเจาะ คุณคิดดูว่าดีขนาดไหน นี่มันสุดยอดขนาดไหน ไม่เพียงแต่ damage มันแรง เพราะคุณเป็น damage แยกๆกันหลายแถวนะ เกมนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ damage ที่เป็นก้อนเดียวใหญ่ๆ เวลาเข้า พี วี พี มันจะไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ damage ที่แบบมาจากหลายสัดส่วน เข้าไป พี วี พี จะเก่งกว่าครับ เนี่ยคุณยัง Acid Bomb ได้อีกระยะไกล มี skill ระยะไกลสองท่าในการตามเก็บเป้าหมายที่คุณวิ่งไม่ทัน มันวิ่งหนีไปแล้วคุณก็ตามซ้ำได้ คุณมี skill ทับศพอย่าง Demonstration คุณมี Illusion Doping ที่ทำ damage ให้คุณเรื่อยๆ แค่วิ่งไปถู ซึ่งของสายคริแม่งแทบไม่มีผลเลย แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสายเจาะนี่คือแบบแม่งแรงอยู่ใน พี วี พี เนี่ย ก็คือ damage มันจะแรงมากครับใน พี วี พี เทียบกับสายเจาะก็เอ้ยไม่ใช่เทียบกับสายคริจะถือว่าแรงกว่าเยอะเลย ประมาณนี้นะสำหรับจุดเด่นข้อที่สอง แล้วก็เกี่ยวเนื่องกับเมื่อกี้นะครับ จุดเด่นข้อที่สามจะเป็น damage ใน จี วี จี คือมันจะเก่งมากๆใน จี วี จี ครับ เปลี่ยนคำเลยดีกว่า เก่งมากใน จี วี จี ด้วยความที่เกี่ยวเนื่องจากเมื่อกี้ จี วี จี เนี่ยมันเป็น content ที่จุดเกิดเราตายตัวเนาะ ด้วยความที่คุณเป็นสายเจาะเนี่ยครับ คุณสามารถปา Demonstration เนี่ยสแปมไปที่จุดเกิดของศัตรูได้ ถ้าเกิดศัตรูอ่อนแอพอที่จะทำให้คุณเผาไฟไฟคลอกตายเนี่ย คุณจะฆ่าเขาได้เยอะมากเว้ย จุดเกิดตรงนั้นจะเป็นแบบว่าแหล่งฟาร์ม kill ชั้นดีของคุณเลย หรือแบบคุณสามารถปา Demonstration ไปรอบๆหินทำให้ศัตรูตีหินลำบาก หรือศัตรูที่มาแข่งตีหินกับคุณลำบากอะไรเงี้ย มันดีมากครับ Demonstration เนี่ย แล้วคุณมี skill ระยะไกลอีกสองท่าคือ Acid Terror กับ Acid Demonstration เนาะ มันก็เป็น skill ที่ทำให้คุณไม่เสี่ยงจนเกินไปเทียบกับสายคริที่มันทำได้แค่เดินเข้าไปตี ผมก็เลยมองว่าเนี่ยแหละ มันเก่งกว่าตรงนี้ด้วยนี่แหละ แล้วก็ จุดเด่นอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายที่เป็นผมมองว่าเป็นจุดเด่นเล็กน้อยนะ ข้อสี่ก็คือหมา stat มันคุ้มมาก นี่หมา stat คุ้ม คุ้มยังไง ก็คุ้มตรงที่เราแทบจะใช้ทุกอย่างของมันเลยครับหมาเนี่ย เราอยากได้ haste เราอยากได้ pen เราอยากได้ P โบ P ดี ดิวนี่ก็มีก็ดี P Defense ก็มีก็ก็ดีเหมือนกันอย่างเงี้ย แต่สองค่านี้จะไม่ไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะ แต่ P Pen Haste P Bo เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราแบบอยากได้มากๆ แล้วหมามันมีให้ ก็เป็นอาชีพหนึ่งอาชีพที่ใช้หมาค่อนข้างคุ้มนะ คุ้มมากๆเลย แล้วก็จริงๆแม่งบังคับใช้หมานั่นแหละ ก็ทำให้คุณแบบว่าเล่นสบายๆหน่อย ก็ประมาณนี้นะสำหรับจุดเด่นหลักๆของสายเจาะนะ ต่อไปที่ข้อเสียกันบ้าง มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียเนาะ ข้อเสียข้อแรกเลยคือล่าบอสยุ่งยาก เงื่อนไขในการล่าบอสของสายเจาะเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากมากครับ ถามว่ายุ่งยากยังไง คุณต้องใช้ skill แบบว่าหลายอย่างอะ่ะ คุณต้องมีอ่าอยากจะล่าบอสแรง คุณก็ต้องมี War Axe ท่านี้ที่มันคิดเจาะก็คือมันแรงมากท่าเนี้ย คุณก็ต้องมี War Axe แล้วเวลาคุณเล่น War Axe เนี่ยมันมันจะติดก็ต่อเมื่อยีนอัปเกรด trigger ถามว่ายีนอัปเกรดเนี่ย trigger จากอะไร trigger จากตีธรรมดากับ Impulsive Slash ก็คือเมื่อคุณตีธรรมดาหรือ Impulsive Slash เนี่ยคุณจะมีโอกาสติดยีน trigger ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่า Impulsive Slash เนี่ยมันไม่มี miss อยู่แล้วถูกไหมแต่ตีธรรมดาเนี่ยมันมีโอกาสตีไม่โดนเว้ยทีเนี้ยสาย cri ที่แม่งไม่สนเลยว่ามันจะตีธรรมดาโดนไหมเพราะปั่นมันไม่มีวันพลาดเป้าเนี่ยแต่คุณเป็นสายเจาะเนี่ยคุณต้องสนแล้วทำให้คุณต้องจัดการปัญหาเรื่องฮิตโดยการเบื้องต้นก็คุณอาจจะมาอัพ Guild Blessing ตรงนี้อัพตรงนี้ช่วยหน่อย มันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งอะแต่ถึงจุดหนึ่งอะครับยีนอัปเกรดคุณมันก็จะ proc ได้ไม่ค่อยโอเค เพราะว่ามันแบบมันมันตีไม่โดนอะอืมแล้วไม่พอแค่นั้นจุดเด่นข้อนี้มันเอ้จุดเสียข้อนี้มันยาวนะ ก็คือด้วยความที่คุณแบบว่า damage คุณหวังพึ่งไอ้ War Axe เนี่ยค่อนข้างมากเนี่ยระยะเวลามันอยู่แค่หกวิ ถ้าคุณตายแล้วไม่ได้ชุบกลับขึ้นมาในหกวิ หรือชุบกลับขึ้นมาทันหกวิก็จริง แต่คุณซ้ำ stack ไหน stack ใหม่ได้ไม่ทันในหกวิ คุณไปเก็บ stack ใหม่ตั้งแต่หนึ่งมันจะต้องแรงเมื่อแปด stack ถ้าคุณทำแปด stack ไม่ได้มันก็จะไม่แรงมาก คุณก็ไปเก็บ stack ใหม่ มันค่อนข้างยุ่งยาก มันไม่ได้ไม่แรงนะผมบอกก่อน มันแรงเท่ากันเลยนะครับ สาย cri กับสายเจาะเผลอๆเจาะจะแรงกว่าด้วย แต่มันยุ่งยากนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับข้อเสียข้อแรก ข้อเสียข้อที่สองก็คือ หาค่า พี วี พี ยาก อ่า อันนี้จะเป็นผลสืบเนื่องจากสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้นะทำให้คุณหาค่า พี วี พี ยากมาก เพราะคุณบังคับเลี้ยงหมา เนื่องจากคุณอยากได้ haste มันเว้ย คุณก็บังคับเลี้ยงหมาทำให้ตัวคุณอ่ะจะหาค่า พี วี พี ยากมาก ถ้าเกิดมันมีสัตว์เลี้ยงแบบเนี้ย แบบอีผีเขียวเนี่ย ที่เป็นเวอร์ชั่นของเจาะเกาะอ่ะ มันจะเก่งมากครับ สายเจาะอ่ะ ใน พี วี พี มันจะปีศาจกว่านี้อีก แต่ตอนนี้มันไม่มี มันมีแค่หมาเว้ย แล้วหมา stat มันใช้ได้ไม่คุ้มเท่าผีเขียวเนี่ย คุณคิดดูถ้าผีเขียวเปลี่ยนเป็นของสาย พี เอ็กซ์ Tag ใช้คุ้มเลย haste ก็อยากได้เนี่ย เจาะก็อยากได้ ค่า พี พี สองค่าก็อยากได้ คือมันสุดๆไปเลยอ่ะ แต่มันไม่มีไง ก็เลยแบบตัวคุณจะหาค่า พี พี ยากมาก ก็แนะนำให้หาจากตรงเอาตรงนี้ช่วยไปก่อนก็ได้ คุณก็จะปั่นเบาหน่อยใน พี พี แต่คุณก็ได้ค่า พี พี เยอะจากไอตัว Battle View ตรงนี้นะ ก็ช่วยๆกันไปนะ เพราะ damage คุณมันหลายส่วนนะปั่นเบาหน่อยก็ได้ แต่คุณต้องไป test เองนะว่าแบบไหนจะเหมาะกับคุณนะ แล้วก็ <coughs> ข้อสามก็คือ มีโอกาสโดน nerf สูง มีโอกาสโดน nerf อ่ะ ถามว่ามีโอกาสโดน nerf นี่หมายความว่าไง มีโอกาสโดน nerf ก็หมายความว่าไอ้ skill อ่าไอ้อ่ะเอายกตัวอย่างง่ายๆเลย อย่าง skill Mandragora Howling เนี่ย มันเขียนว่าต้อง cri เท่านั้นถึงจะลด cooldown ที่เป็น skill แบบว่าป่วนทีเด็ดของเราเนี่ย แต่ตอนนี้มัน bug อยู่ มัน bug โดยการที่ว่าคุณไม่ต้อง cri cooldown แม่งก็ลดเว้ย ขอแค่คุณจ่าย damage อะซึ่งถ้าเขาแก้ bug ตรงเนี้ยหมายความว่าคุณโดน nerf แล้วนะใน พี วี พี แบบทันทีเลยนะ ถูกไหม แล้วมันมีโอกาสโดน nerf ทางอ้อม ใช้คำว่า nerf ทางอ้อมนะ อย่างการที่สมมุติว่าถ้าเกิดอยู่ๆวันดีคืนดีเขาปรับให้ Illusion Doping คริขึ้นมาได้เนี่ย หมายความว่าคุณน่ะไม่อ่อนลงหรอก แต่สายคริแม่งเก่งขึ้นทันทีเลยเว้ย ซึ่งแบบมันเป็นตัวเลือก choice คู่แข่งที่คุณเลือกเล่นนะครับ ถ้าสายคริมันเก่งขึ้นมันก็หมายความว่าสายเจาะแม่งโดน nerf ทางอ้อมเว้ย ฉะนั้นก็คือ ก็ถือว่ามีโอกาสโดน nerf อะสูงกว่านะ ก็คลิปน่าจะสั้นๆเท่านี้นะ จบกันไปแล้ว แล้วก็มาพูดคุยเลอะเทอะท้ายคลิปกันหน่อยก็คือผมอัปเดตตัวละครผมให้ดูหน่อยแล้วกันนะ นิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวแยกอีกที ว่าตอนนี้นั้นผม ขอเปลี่ยนของมาขิงก่อน ผมอะเลือดหกสิบแปดล้านแล้ว หาของก่อน ใครยังดูอยู่ตอนนี้ก็อย่า ก็ถ้าถ้าเบื่อก็อันนี้ไปก่อนนะ แต่แต่อย่าเพิ่งเบื่อกันเลย จบแล้วจบแล้ว คอนเทนต์หลักจบแล้ว ถ้าเบื่อก็ปิดได้ แต่อย่าเบื่อกันเลย ดูก่อน คนเขาอยากจะขี้โม้หน่อย นี่ โอ้ย ไอระบบสืบทอดใหม่นี่แม่งก็ โอ้ ยากชิบหาย ไอ้ นี่ผมเลือกเจ็ดสิบล้านแล้วทุกคน เป็นไงล่ะ เจ็ดสิบล้านพร้อมกับ defense แปดหมื่นสอง แล้วก็ พี วี พี Defense อีก สองร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่รวม ยังไม่รวมค้อนอีกนะ เป็นไงล่ะครับ ก็นั่นแหละ ขอขี้โม้มาแค่นี้แหละพอละ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวตัวนี้แบบละเอียดละเอียดไว้แยกไว้แล้วกันนะ ก็ใครที่ยังอยู่ถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าชอบกันขนาดนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ